สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การไลฟ์สดนะครับ ทาง ช่อง YouTube Channel นักข่าวสุรินทร์นะครับแล้วก็ทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะครับบรรยากาศเช้าวันนี้ครับที่บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ก็ได้มีการจัดกิจกรรมตักบาตรบนหลังช้างนะครับ ทุกเช้าวันเสาร์นะครับ
ครับผมขณะนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ พร้อมเหล่า หัวหน้าส่วนข้าราชการแล้วก็พี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ ได้เดินทางมาถึงพร้อมกันยัง ลานธรรมลานพิธีแล้วนะครับผม ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ พึงตั้งใจตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ เราจะได้กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ลำดับต่อไปจะกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาให้พร
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศที่บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 10 เมษายน 2564 นะครับทุกเช้าวันเสาร์ครับที่บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางก็มีการ จัดพิธีทำบุญตักบาตร พระบนหลังช้างนะครับบนหลังช้าง ซึ่งทางจังหวัดสุรินทร์ก็ได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนทั่วไปครับมาร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ กันที่นี่นะฮะซึ่งก็มีการ จัดกันทุกเช้านะครับทุกเช้าแต่งกายด้วยชุดผ้าไหมชุดผ้าไทยนะฮะ สวยงามมากครับ เนี่ยนะมาท่านททท.สุรินทร์นะครับท่านผอ.นะสวยงามมากครับ เป็น เอกลักษณ์ของสุรินทร์ครับ แต่ละคนมาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะลุงจุกก็มานะฮะแต่งกายด้วยชุดผ้าไหมผ้าพื้นเมืองสุรินทร์ของเราครับ ตอนนี้พระสงฆ์ก็ เดินรับบิณฑบาตแล้วนะครับ นี่สวยงามกันทั้งนั้นเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้า สวัสดียามเช้าทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ นี่เป็นบรรยากาศ ความงดงามของจังหวัดสุรินทร์ยามเช้าครับที่ต้อนรับทุกท่านมา ดูบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้ ทุกวันเสาร์นะครับที่บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางครับ
ไม่เจอกันนานนะคะ
ไม่เจอกันนานนะฮะสบายดีนะครับ
ค่ะคิดถึงนะคะ สบายดีค่ะ
ครับสวยงามสวยงามครับ สวยงามนะฮะมากันเยอะเลยครับมากันเยอะเลย ซึ่งพี่น้องประชาชนที่มาทำบุญตักบาตรบนหลังช้างที่นี่นะครับก็สามารถที่จะตักบาตรบริเวณด้านล่างก็ได้หรือจะไปที่อัฒจันทร์นะครับก็สามารถที่จะขึ้นไปเพื่อ ร่วมตักบาตรพระ ในตอนเช้าได้เช่นเดียวกันครับ นี่เป็นบรรยากาศ ยามเช้าครับที่บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จังวาง กับกิจกรรมการทำบุญตักบาตรพระ บนหลังช้างนะฮะสโลแกนของการจัดกิจกรรมก็คือ นุ่งผ้าไหม นะฮะ นุ่งผ้าไหมนุ่งผ้าไทย ใส่บาตรบนหลังช้างนะครับ ซึ่งในแต่ละสัปดาห์ นะครับก็จะมีพี่น้องชาวสุรินทร์ ครับ นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พ่อเมืองของเรานะฮะ เป็นผู้นำพี่น้องชาวสุรินทร์มา ร่วมกันทำบุญตักบาตรกัน ทุกๆเช้ากันที่นี่นะครับ นี่เป็น บรรยากาศด้านบนอัฒจันทร์ครับ ก็จะเป็นบรรยากาศ ผู้ที่จะมา ตักบาตรกันครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ครับท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์หัวหน้าส่วนราชการ ก็เริ่มต้นในการ ตักบาตรบนหลังช้าง นี่นะคือเสน่ห์เมืองสุรินทร์ครับ ช้างแสนรู้นะฮะมาร่วม รับ พระสงฆ์ ขึ้นบนหลังช้างนะครับแล้วก็ให้ พี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนชาวสุรินทร์ ได้ตักบาตรกันนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะมา ทำบุญตักบาตรยามเช้าๆแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทักทายก่อนเลยนะเนี่ย ทักทายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เลยนะนี่ช้างแสนรู้เลยนะ รู้เลยว่าต้องรับอะไรก่อนนะฮะ ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศ การ ใส่บาตรบนหลังช้างนะฮะ ทุกเช้าวันเสาร์ครับบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะฮะที่มีการนำช้างมา ร่วมกิจกรรมในการตักบาตรแบบนี้ ทุกวันเสาร์นะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหลานชาวสุรินทร์นะครับหรือว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2564 นะครับ ท่านสามารถมาร่วมทำบุญกันได้นะฮะ ในช่วงวันสงกรานต์แบบนี้ ครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนา กลับสู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ในช่วง เทศกาลสงกรานต์ปีนี้ก่อนหน้านี้หลายคนก็มีความกังวลใจอยู่เหมือนกันนะครับว่า เดินทางเข้าสู่จังหวัดสุรินทร์นั้นจะต้องถูกกักตัว 14 วันหรือไม่นะฮะก็ชัดเจนแล้วว่าตอนนี้การประกาศของทางจังหวัดสุรินทร์ที่มีคำสั่งออกมาก็คือว่า ในพื้นที่สีแดงนะฮะสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงนั้น ไม่มีจังหวัดใดนะฮะที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเพราะฉะนั้นท่านเดินทางมาไม่ต้องกักตัวนะครับไม่ต้องกักตัวแต่ท่านที่เดินทางมาในพื้นที่จาก 9 จังหวัดซึ่งเป็นพื้นที่สีส้มนะฮะท่านก็สามารถที่จะ เข้ามาได้นะฮะเข้ามาได้แต่ต้องไปรายงานตัวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้าน หรืออสม.ในชุมชนในหมู่บ้านของท่านนะครับ เพื่อได้ เก็บข้อมูลลงในระบบก่อนนะครับ ลงในระบบก่อนแล้วก็จะได้เฝ้าติดตาม ดูแลเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดต่อไปนะครับ คือ ภาพบรรยากาศความสวยงามของการตักบาตร บนหลังช้างของจังหวัดสุรินทร์นะครับ แต่ก่อนนั้นเราจะเห็นภาพความสวยงามของการตักบาตรบนหลังช้าง นะฮะในช่วงของ วันออกพรรษานะฮะแต่ว่า ตอนนี้มากำหนดไว้ทุกวันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์เพื่อที่จะ ส่งเสริมในเรื่องราวของการ แต่งผ้าไทยนะฮะแต่งผ้าไทย ให้คนสุรินทร์ได้ สวมใส่ผ้าไหม แต่งผ้าไทยนะฮะ แล้วก็ ที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือว่า แต่งผ้าไทยนะฮะ มาตักบาตรบนหลังช้างตอนเช้าแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ไม่ว่า บาทแล้วอาจจะมี ถุงพลาสติกหรือว่ามี อาหารที่ตักลงไปในตกลงมานะ ช้างแสนรู้ก็จะเก็บให้นะ ครับบรรยากาศยามเช้าวันนี้ครับเสาร์ที่ 10 เดือนเมษายน 2564 นะครับในช่วง เดือนเมษายนเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2564 นะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์ที่ ทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครทำงานอยู่ที่สมุทรปราการสมุทรสาครหรือจังหวัดต่างๆตามภูมิภาคต่างๆนะก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนา กลับมาบ้านในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะฮะมาพบญาติพี่น้องครอบครัวกันนะฮะถือว่าเป็นโอกาสของการมารวมญาติในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ของทุกๆปีนะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นโอกาสดีที่ท่านจะได้มาร่วมในการทำบุญตักบาตรบนหลังช้าง นะครับ แล้วก็มาร่วมกิจกรรมต่างๆที่ทางจังหวัดสุรินทร์ได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นมา ก็สามารถไป ร่วมกิจกรรมต่างๆกันได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ส่วนที่สำคัญก็คือมาตรการ ในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมนั้นจะต้องปฏิบัติตามมาตรการ ก็คือการสวมใส่แมสนะฮะนี่สวมใส่แมสตลอดเวลานะครับ เว้นระยะห่างนะการเว้นระยะห่าง การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับซึ่งก็จะมีจุดตรวจคัดกรองในแต่ละจุดของการจัดกิจกรรมนะครับเมื่อท่านเดินทางมาก็จะผ่าน จุดตรวจคัดกรองนะครับเพื่อ ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดด้วยนะครับ ก็ขอให้ ได้ ระมัดระวังกันนะครับในเรื่องของการ ดูแลใส่ใจสุขภาพร่างกายนะฮะไม่เพียงแต่ตัวท่านเท่านั้นนะฮะบุคคลใกล้ชิดในครอบครัวญาติพี่น้องก็ช่วยกันบอกกล่าวกันด้วย เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยเริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าเป็น ระลอกที่3แล้วที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ บรรยากาศเช้านี้มี สื่อมวลชนผู้สื่อข่าวนะครับช่างภาพ หลายท่านครับมาร่วมติดตามทำข่าวแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศความสวยงามที่บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางด้วย ครับ เอาละครับก็ขอยุติการ ไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับได้ร่วมกัน สวมใส่ ชุดผ้าไทยนะฮะชุดผ้าไหม มาตักบาตรบนหลังช้างกันทุกวันเสาร์ที่บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง นะครับ แล้วก็มาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ของเราในช่วงของวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2564 นะครับภายใต้มาตรการ New Normal ครับนั่นก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างการตรวจเช็ค อุณหภูมิ นะครับด้วยเทอร์โมสแกนณจุดต่างๆแล้วก็ที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือการ ช่วยกันในเรื่องราวของการ ป้องกันการแพร่ระบาดนะครับโดยผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงขอให้รายงานข้อมูลกับทางอสม.ผู้นำชุมชนได้นะครับ
Two, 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 two.
ลบ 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 ลบลบลบ ลบ
ทีนี้ก็เป็นจุดบริการ จำหน่ายอาหารช้างนะครับ จะเป็นแตงกวา เป็นอ้อยผลไม้นะฮะที่ช้างชื่นชอบ
พรีเซนเตอร์ด้วยนะ ใช่ตุ้นบอก เออ ลุงตามถ่ายให้ไหม เออลุงตามถ่ายให้อยู่ ลุงใจดีลุงมาด้วย ลุงใจดีมาด้วย
นะคะ ไม่มองพ่อเลยว่ะ นะจ๊ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอเค มองกล้องนะครับ 1 2 3นะครับอีกรูปครับ1 2 3ถอดแมสโอเค ถอดแมสครับ ยิ้มหน่อยยิ้มนะ